สนับสนุนโดย บี ไนซ์ ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น ฮาดาลาโบโลชั่น
ขอบคุณครับ หมอครับ ช้อนละครับ ขอบคุณครับ
คุณคิมัน คุณต้องสัญญากับผมก่อนนะ ว่าเมื่อคุณกินข้าวในอิ่มแล้ว คุณต้องพูดความจริงกับผม
คุณมองอะไรอะพ็อป
ผมมองพระจันทร์น่ะ
คืนนี้มันเป็นคืนเดือนมืด พวกเรามองไม่เห็นพระจันทร์หรอก
น่าเสียดายจังเลยนะ อุตส่าห์เป็นคืนสุดท้ายที่เรามานั่งอยู่ด้วยกันทั้งที น่าจะมีพระจันทร์สวยๆให้เรามองซะหน่อย
ท็อป ถ้าไม่มีคุณแล้วอ่ะ ฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ
คุณเล็กก็ต้องอยู่ได้สิครับ คุณเลเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดที่ผมเคยรู้จัก คุณเลต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ ใช้มันเผื่อผมด้วยไง
ฉันอยู่ไม่ได้หรอก ฉันทำใจไม่ได้จริงๆ พ็อป ฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณ ฉันรักคุณมาตลอด แต่ฉันไม่มีโอกาสได้บอกคุณสักที ฉันมัวแต่กลัวนั่นกลัวนี่ กลัวใจตัวเอง เมื่อก่อนอะ ฉันมีความเชื่อว่า คนกับวิญญาณอะ ไม่สามารถรักกันได้หรอก แต่คุณรู้ไหม ว่ามันไม่จริง คุณจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม จากวันแรก ที่เรารู้จักกัน จนกระทั่งมาถึงวันนี้ คุณดูแล ปกป้องฉันมาโดยตลอด คุณรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อฉัน คุณได้พิสูจน์แล้ว ว่าความรักของคุณมันมีค่ามากแค่ไหน และฉันก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลย ที่ฉันได้รับความรักจากคุณ ฉันสัญญานะพ็อป จากนี้ไป ฉันจะเก็บรักษาความรักของคุณไว้ให้ดีที่สุดเลย ฉันจะมีความสุข กับการใช้ชีวิต ฉันจะอยู่เพื่อคุณ และฉันจะไม่กลัวอะไรอีก เพราะฉันรู้ว่า ถึงแม้ว่าร่างกายของคุณและวิญญาณของคุณ จะจากไปแล้ว แต่ความรักของคุณ มันยังไม่จากไปไหน และความรักของคุณน่ะ มันก็ จะยังอยู่กับฉันตลอดไป
ขอบคุณนะครับคุณเล ขอบคุณที่ เห็นค่าความรักของผม วันนี้ผมมีความสุขมากเลย ถึงมันจะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของผม แต่มันก็เป็นวันที่มีความหมายมากที่สุดเลย
ฮะ
คุณเล ถ้าชาติหน้ามีจริง ผมขอเกิดมารักคุณเลอีกทีนะครับ
ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันก็ขอเกิดมารักคุณอีกนะพ่อ
ผมต้องไปแล้วแหละ ลาก่อนนะครับคุณเล
ลาก่อนนะ พ่อ
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปให้เรานั้นต้องค้นหากันจนเหนื่อย หรือเป็นพรจากฟ้าเพื่อให้รู้สึก สิ่งที่แสนพิเศษตอนที่ได้เจอ เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่ก็รอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน โอ้โอ้โอ้ บนทางที่แสนยาวไกล คนให้เจออีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร
พบ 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 พบ
อยู่ที่นี่กันเอง หาซะตั้งนาน
จักรวุฒิ